ตอนนี้อยู่ย่านชุมทางหนองปลาดุกนะครับ โซนนี้เป็นโซนทางรถไฟทางตันนะครับสำหรับเอาไว้จอดซ่อมบำรุงนะครับ รางนี้เป็นรางที่ เพิ่มขึ้นมาใหม่นะครับในในโครงการรถไฟทางคู่สายใต้นะครับ เราจะเห็นว่าบริเวณนี้ทางรถไฟเยอะมากๆครับ เป็นทางสำหรับจอด เอาไว้ซ่อมบำรุงนะครับ วิ่งไปทางสุดทางนู้นจะเป็นทางตันนะครับไม่สามารถที่จะเชื่อมไปไหนได้นะครับ ทางเข้าก็จะเป็นทางด้านนี้นะครับสำหรับเอารถไฟมาจอดเก็บนะครับสำหรับทางทางตรงนี้นะครับ ตอนนี้เราจะเห็นว่ามีรถ ศูนย์แปด สามสอง ยู นะครับมีการยกรางแล้วก็ อัดอัดหินเข้าไปใต้รางเลยนะครับตอนนี้ หมอนคอนกรีตนี้สั่นเลยนะครับ มันจะมีมู่เล่กลมๆอยู่สองตัวทางด้านโน้นนะครับทำหน้าที่ในการยกรางขึ้นมานะครับ แล้วก็อัดหินลงไปที่ใต้ หมอนคอนกรีตนะครับ เป็นการยก ทางรถไฟให้ได้ระดับขึ้นมาด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมีขบวนที่ สองห้าเก้ามานะครับตอนนี้นะครับ นี่นะเราจะเห็นว่าตอนแรกที่วางหมอนคอนกรีตเนี่ยวางไม่ได้ระดับนะครับ ก็ไอ้เจ้ารถจักร ศูนย์แปด สามสอง ยู เนี่ยเป็นตัว ทำให้ทางรถไฟนะครับที่บิดบิดเบี้ยวเบี้ยวเนี่ยฮะ กลับขึ้นมาตรงแล้วก็ได้ระดับนี่เป็นเพียงรอบแรกเท่านั้นนะต้องมีการอัดแบบนี้ประมาณ สี่ถึงห้า รอบนะครับอัดเสร็จแล้วเอาหินมาโรยนะฮะโรยเสร็จแล้วก็ต้องอัดใหม่นะฮะ หนึ่งเป็นการยกรางให้ได้ระดับด้วยนะครับ นี่นะครับ ศูนย์แปด สามสอง ยู ส่วนรถหินนะครับก็เตรียมตัวที่จะมาโรยหินตรงนี้จะเป็นย่านที่สำหรับเก็บหินเก็บอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นหมอนคอนกรีตนะครับหรือว่าเป็นทางรถไฟนะครับแล้วก็ หินด้วยนะครับ นี่นะครับ รถอ่าดีดีห้าหนึ่งก็บรรทุกหินเต็มคันอยู่ตรงนู้นนะครับเดี๋ยวเมื่อทางนี้อ่า บดอัดรางได้สักพักหนึ่งนะครับ รถโรยหินดีดีห้าหนึ่งจะต้องเข้าทางนู้นนะครับเพื่อไปโรยหินอีกหนึ่งรอบนะครับ เพราะว่าอ่าอีกหนึ่งรอบก็ถือว่าเสร็จแล้วนะครับ แต่อันนี้เพิ่งจะอัดรอบแรกนะครับทางก็ยังเบี้ยวๆอยู่นะต้องต้องมีการโรยหินก่อน นี่นะครับ เดี๋ยวนี้จะโรยอีกหนึ่งรอบนะฮะแล้วก็ปรับใหม่ขอฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ